สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการทำข้อความของเราอาจจะเออจะอธิบายยังไง ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นตอนกดคลิปนี้เข้ามาดูนะ ก็จะเป็นข้อความอาจจะมีกรอบ แล้วก็จะทำให้ข้อความเฉียงๆ เพื่อนๆอาจจะเอาไปปรับแต่งเป็น Logo ของตัวเอง หรือจะทำเป็นขึ้นข้อความอะไรก็ช่างนะ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้จะมาสอนกันนะครับ ในโปรแกรม Photoshop นะครับ จะทำยังไงไปดูกันเลยครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปในช่องของผมคลิปนี้เป็นคลิปแรกหรือคนที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับฝากเพื่อนๆกด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเปลี่ยนการแจ้งเตือนเป็นทั้งหมดด้วยนะครับก็สำหรับวิธีการทำในคลิปนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะเพื่อนๆสามารถเอาไปปรับแต่งเป็นอะไรก็ได้นะจริงๆแล้วจะทำเป็น Logo ตัวเองก็ทำได้นะจริงๆแล้วอะแต่แค่อาจจะหาฟอนต์ให้เข้ากับตัวเราเองหรือจะปรับแต่งอะไรก็แล้วแต่นะอันนี้ก็จะเป็นแบบเออเป็นเหมือนแนวทางวิธีการทำประมาณนี้แล้วกันนะก็ไปลองดูที่วิธีการทำที่ Photoshop แล้วกันนะมาที่ Photoshop นะครับก็ให้เพื่อนๆมาตรงสร้างข้อความของเราก่อนเลยแล้วกันนะก็คือกดตัวไอคอนตรงนี้เนี่ยตัว T นะอ่าแล้วก็กดมาแล้วก็ให้เพื่อนๆจิ้มลงไปเลยนะจิ้มลงไปเนี่ยเพื่อนๆจะเอ่อถ้าสมมุติเพื่อนๆทำเป็น Logo เพื่อนๆจะพิมพ์อะไรก็แล้วแต่แล้วกันอ่ะผมก็จะพิมพ์ชื่อช่องผมแล้วกันนะ อ่าแล้วก็กดเครื่องหมายถูกตรงนี้นะกดไปแล้วก็กดตัว V ที่คีย์บอร์ดนะครับเพื่อปรับให้อยู่ตรงกลางนะ อ่าแล้วก็ให้เพื่อนๆกดตรงนี้นะครับมันจะมีแท็บ Character เนี่ยถ้าเกิดใครไม่มีก็กดตรงนี้นี่มันก็จะมี Character ก็คือไว้เปลี่ยนฟอนต์ปรับแต่งแก้ไขอะไรพวกรูปแบบต่างๆนะของตัวข้อความของเราเพื่อนๆจะเปลี่ยนฟอนต์อะไรก็เปลี่ยนนะ เอ่อมีอะไรให้เปลี่ยนมั่ง เท่ไหมฟอนต์นี้หรือลองเปลี่ยนดูฟอนต์ใหม่ ก็ลองเปลี่ยนฟอนต์กันไปนะครับผมอาจจะใช้ฟอนต์นี้แล้วกันนะ เบบัตอ่าแล้วก็ปรับฟอนต์ได้แล้วเนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะกด Ctrl T ก็ได้นะเพื่อที่จะปรับขนาดข้อความของเราพอกด Ctrl T เนี่ยเพื่อนๆก็มาดึงตรงมุมนะแล้วก็กดปุ่ม Alt ค้างมันก็จะดึงทุกมุมอย่างนี้นะอ่า ผมก็อาจจะประมาณนี้แล้วกันอ่ะของผม ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้มันอยู่กึ่งกลางเนี่ยเพื่อนๆอาจจะกด Ctrl T ก็ได้อะกด Ctrl T แล้วก็ให้มันอยู่กึ่งกลางอย่างเงี้ยให้มันเป็นเส้นสีชมพูอย่างงี้นะเพื่อนๆก็จะได้ข้อความที่อยู่ตรงกลางแล้วนะแต่อันนี้จะเป็นตรงกลางระหว่างซ้ายขวานะแต่มันจะเฉียงขึ้นไปบนๆนิดๆนะสำหรับผมผมชอบให้มันเฉียงบนๆนิดๆอ่ะ เลื่อนลงมานิดนึงก็ได้อ่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวผมขยายอีกนิดนึงดีกว่าจะได้เห็นชัดๆ ประมาณนี้แล้วกันอ่ะแล้วก็เราจะทำกรอบให้มันนะกรอบทำกรอบให้มันก็คือให้เพื่อนๆมาตรงนี้ครับมันจะเขียนว่า rectangle tool นะเพื่อนๆกดค้างไปเลยก็ได้นะตรงเนี้ยมันก็จะมีให้เพื่อนๆเลือกว่าเราจะเอาเป็นแบบไหนนะแต่ในคลิปนี้ผมจะเอาเป็น rectangle tool ตัวนี้นะตัวกรอบสี่เหลี่ยมแล้วก็ให้เพื่อนๆปรับตรงนี้เป็น shape แล้วก็ตรง fill เนี่ยให้เพื่อนๆเลือกเป็นกากบาทสีแดงอย่างนี้นะเลือกสีแดงกากบาทอ่ะก็คือเราจะไม่ใส่สีมานั่นเองนะแล้วก็ stroke นะตรง stroke เนี่ยให้เพื่อนๆปรับเป็นสี ขาวหรือสีอะไรก็ช่างที่เพื่อนๆต้องการนะ ก็คือกดที่ตัวสีตรงนี้ก็ได้นะ แล้วก็ลากเข้ามุมสีขาวกดโอเค แล้วก็อ่าตรงขนาดเนี่ย เอ่อตรงนี้เพื่อนๆอาจจะปรับไปก่อนก็ได้นะ อาจจะสักสิบหรือสิบสอง สิบสามอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ แต่แต่ผมอาจจะลองสักสิบเอ็ด อ่ะ สิบเอ็ดก็ปรับประมาณนี้แค่นี้เองนะ แล้วก็ให้เพื่อนๆวาดไปเลยนะ ทำการวาดไปอย่างนี้ อ่า เราจะวาดให้มัน อ่า ประมาณนี้ก็ได้ ถ้าเกิดตอนเราวาดเนี่ย แล้วมันมีเส้นสีชมพูขึ้นมาเนี่ย แสดงว่าเราวาดได้กึ่งกลางนะ ก็เพื่อนๆสามารถวาดให้มันกึ่งกลางอย่างนี้ก็ได้นะ ก็ปล่อยไปเลย อ่า พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆกดตัว V ที่คีย์บอร์ดครับ หรือกดตัวตัวนี้นะ move to ตัวนี้นะ หรือกดตัว V นะ แล้วให้เพื่อนๆทำการเลื่อนก็ได้นะ จะเลื่อนลูกศรที่คีย์บอร์ดก็ได้นะ กดลูกศรที่คีย์บอร์ดมันก็เป็นการเลื่อนขึ้นไปอย่างนี้ อ่า แต่ผมสังเกตว่า เออมันไม่ตรงกับข้อความของเรานะ ด้านนี้ห่างไปหน่อยนะ ด้านนี้จะชิดไปหน่อย ผมก็จะทำการ เราจะดูก่อนว่าเราจะยึดตัวข้อความหรือเราจะยึดที่กรอบ ถ้าเกิดเพื่อนๆจะยึดที่กรอบก็ให้ทำการเลื่อนตัวข้อความ ก็มากดที่ตัว layer ข้อความของเรา เราก็ทำการเลื่อนไปทางซ้ายนิดนึง ให้มันตรง เพราะว่าจริงๆเนี่ยกรอบอะผมว่ากรอบมันอะตรงอยู่แล้ว แต่ตัวข้อความเนี่ยไอแต่ละตัวเนี่ยมันมีระยะห่างอาจจะใกล้เคียงกันหรืออาจจะไม่เท่ากันจนเกินไปนะ มันทำให้ไอข้อความของเราเนี่ยเลือกกึ่งกลางแล้วก็จริงนะ แต่มันจะเหมือนมีความช่องไฟของตัวตัวฟอนต์น่ะแต่ละฟอนต์มันจะไม่เหมือนกันนะ มันก็เลยทำให้อาจจะมีเบี้ยวบ้าง เราก็ต้องทำการเลื่อนข้อความ ถ้าเกิดเราเป็นคนเป๊ะมากๆเนี่ยมองด้วยสายตาเนี่ยไอ้ด้านซ้ายเนี่ยมันห่างกว่าด้านขวาอะไรเงี้ย เราก็ทำการเลื่อนข้อความเอา เพราะว่าไอ้กรอบตัวกรอบมันเนี่ยมันตรงอยู่แล้ว อ่า แล้วก็ถ้าเกิดกรอบตัวนี้เนี่ยมันแคบไปหรือมันเล็กไปเนี่ยเพื่อนๆทำการขยายได้นะ ผมจะขยายมันนิดนึงเพราะว่าผมวาดมามันผมว่ามันแคบไปนิดนึงนะ ก็ให้เพื่อนๆกดที่ตัวกรอบของเราเนี่ยตัว shape นี้เนี่ย แล้วก็กดที่ตัวตัวนี้เนี่ยแหละตัว rectangle เนี่ยแหละ แล้วเราก็เอาเมาส์มาดึงได้เลย ผมจะดึงโดยการกดปุ่ม Alt ค้างไปด้วย มันก็จะออกทุกด้านอย่างนี้นะ อ่า โอเคยัง ผมซูมออก วิธีการซูมก็ Control บวก Control ลบนะ อ่า เดี๋ยวผมจะดึงด้านบนล่างเข้าหน่อยนึง อ่ะ ซ้ายขวานิดนึง อ่า แล้วก็ปรับแต่งกันไป ได้ประมาณนี้ โอเคยัง อ่า พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะพิมพ์ข้อความขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะ ก็คือให้เพื่อนๆกดที่ตัว layer ข้อความของเราเนี่ย เราอาจจะกด Ctrl J ก็ได้นะ หรือจะกดที่ตัวข้อความเนี่ย แล้วก็กดตัว V ที่คีย์บอร์ดนะ แล้วก็กดปุ่ม Alt ที่คีย์บอร์ดค้างไว้นะ ให้มันเป็นลูกศรคู่กันอย่างนี้นะ แล้วเพื่อนๆก็ดึงลงมาอย่างนี้ อ่า แล้วเราก็ดับเบิลคลิกได้เลย แล้วเราก็พิมพ์ข้อความที่สองของเราไป เออผมจะพิมพ์ว่า Photoshop Tutorial แล้วกันนะ ไม่รู้ Tutorial พิมพ์ถูกหรือเปล่า <laughs> อ่ะก็พิมพ์ไปประมาณนี้ ถ้าเกิดผิดเดี๋ยวผมไปแก้เอานะ ผมว่าน่าจะถูกแหละ พอพิมพ์ข้อความเสร็จเนี่ยให้เพื่อนๆกด Ctrl T นะ มันก็จะเป็นการเลือกอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็กดปุ่ม Alt ค้างลากอย่างนี้ อ่า ผมจะทำให้ข้อความนี้มันจะเล็กๆหน่อยนะ เพื่อที่จะเอาข้อความนี้เนี่ยมาไว้ตรงนี้ อ่า พอย่อได้ขนาดตามที่เพื่อนๆต้องการแล้วนะ ย่อไปอย่างนี้ พอย่อเสร็จเนี่ยเพื่อนๆกด enter เลยนะ อ่ะ ผมย่อประมาณนี้กด enter ปึ๊บ แล้วก็กด Ctrl บวกขึ้นมาเพื่อซูมขึ้นมา แล้วเราก็กดตัว V ที่คีย์บอร์ดนะ เพื่อเปลี่ยนเป็น move to นะ กดตัว V แล้วเราก็ทำการลากข้อความ ตอนลากเนี่ย อ่ะผม Ctrl Z กลับไปก่อน ตอนลากเนี่ยเรากด Shift ค้างไว้ด้วยนะ หรือเราจะกด Shift ค้างก่อนก็ได้แล้วเราค่อยลากขึ้นมาอย่างนี้ มันก็จะได้ตรงๆนะ หรือว่าเราอยากจะทำเพื่อความชัวร์เรากด Ctrl T ขึ้นมา แล้วเราลองลากใหม่ว่าไอ้เส้นสีชมพูเนี่ยมันกึ่งกลางหรือยังข้อความของเราอ่ะตอนเนี้ยไอ้ข้อความที่สองของผมเนี่ยกึ่งกลางแล้ว เพราะมันมีเส้นสีชมพูบอกผมอ่ะก็โอเค แล้วเราก็ลากขึ้นไป กด Shift ค้างขึ้นไปอย่างนี้อ่าผมจะเอาไว้ข้อความไว้ประมาณไหนดี ประมาณนี้ดีไหมหรือเอาให้มันแบบตรงกับขอบนี้ดีอ่ะเดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกันตรงนี้ ผมมินมินขึ้นไปข้างบนนิดนึงก่อนอ่ะแล้วก็ enter แต่เดี๋ยวผมจะทำให้ข้อความมันเล็กลงอีกนิดนึงแล้วกันนะ ก็คือถ้าเกิดเราจะย่อมันเราย่อตรงขนาดฟอนต์ตรงนี้ก็ได้นะ หรือเรากด Ctrl T ก็ได้อย่างที่ผมบอก เราก็กดปุ่ม Alt ค้างย่อมันลงไปอย่างนี้ อ่ะ Enter แล้วก็อาจจะเลื่อนขึ้นบนอีกนิดนึง อ่ะประมาณนี้เสร็จแล้วก็เรามาหา layer ที่เป็น layer เส้นกรอบของเราก็คือ layer ที่เขียนว่า rectangle หนึ่งนะ กดตัวนี้นะ แล้วก็เออเรามาที่ mask ตรงนี้นะ layer mask ตรงนี้กดไป add layer mask กดไปหนึ่งทีมันก็จะได้สีขาวๆตรงนี้มาหนึ่งอันนะ ก็คือ mask ของมันนะ สีขาวตอนนี้มันแสดงว่ามันเลือกอยู่ทั้งหน้างานของเราหน้ากระดาษ เราจะเทสีดำ การทำแมสเนี่ยเทสีดำไปคือจะเป็นสีดำคือส่วนที่เราจะไม่เอานะ เราจะทำ selection ของกรอบแล้วเราค่อยเทสีดำลงไปก็ได้นะ ก็คือให้เพื่อนๆมาตรงนี้นะครับ กดที่แบบมันเป็นเส้นปะตรงนี้นะ เราจะเอาเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ rectangular ตรงนี้เนี่ยกดไปหนึ่งทีนะ พอกดได้แล้วเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับมาสลับสีดำให้มันอยู่ข้างบน หรือถ้าเกิดข้างบนของใครเป็นสีดำอยู่แล้วก็ไม่ต้องสลับ หรือถ้าเกิดของใครเป็นสีอื่น แล้วเราอยากจะเปลี่ยนตัวนี้ก็ได้ก็คือเพื่อนๆจิ้มขึ้นมาอย่างของผมเนี่ยตอนนี้มันเป็นสีขาวเนี่ยผมอยากจะเปลี่ยนให้มันเป็นสีดำผมอาจจะสลับก็ได้ หรือถ้าเกิดของใครเป็นสีอื่นอยู่เนี่ยเพื่อนๆจิ้มที่ตัวของมันขึ้นมาแล้วเพื่อนๆก็ลากเข้ามุมสีดำอย่างนี้แล้วกดโอเค มันก็จะเป็นสีดำแล้วใช่ไหมพอเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆครับทำการเลือกในส่วนที่มันกินเส้นเข้ามากินเส้นกรอบอ่ะกินเส้นกรอบประมาณนี้อ่าให้มันขึ้นสีชมพู ถ้าเกิดมันขึ้นสีชมพูอย่างนี้แสดงว่ากึ่งกลางละอ่าเราก็เลือกในส่วนที่มันเป็นเส้นของเรานะ พอเลือกเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆเทสีดำลงไป วิธีการเทสีดำก็คือกดปุ่ม Alt ค้างแล้วก็ Backspace นะ กดปุ่ม Alt ค้างแล้ว Backspace อ่ะมันก็จะเทสีดำลงไปแล้ว อย่างที่ผมบอกเทสีดำลงไปเนี่ยมันก็จะเป็นการ แบบเออเป็นการเหมือนเป็นการลบอะเป็นการลบไม่ให้มันแสดงขึ้นมานะ พอมันเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยมันมีกรอบ selection อย่างนี้อยู่ใช่ไหมให้เพื่อนๆกด Ctrl D นะ Ctrl D เพื่อเอา selection ออก Ctrl D แค่นี้อ่าแล้วเราก็กลับมาที่ตัว V กดตัว V ที่คีย์บอร์ดอ่าแล้วเราก็ซูมออกไปอ่านี่ครับมันก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมแต่ผมว่าผมจะเอาไอ้คำว่า Photoshop เนี่ยขึ้นไปหน่อยแล้วกันนะอ่าวิธีการเอาขึ้นเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกกดลูกศรที่คีย์บอร์ดก็ได้หรือถ้าเกิดอยากให้มันขึ้นเร็วๆเนี่ยกด Shift ค้างแล้วก็ลูกศรเนี่ยครับมันก็จะขึ้นทีแบบกี่พิกเซลไม่รู้อะแต่มันจะขึ้นเร็วกว่าเวลาเรากดลูกศรทีเดียว ถ้าเกิดอยากให้ละเอียดก็กดลูกศรอย่างเดียวอย่างเงี้ยมันก็จะค่อยๆลงมาทีละพิกเซลพิกเซลพิกเซลอย่างนี้นะอ่าผมก็จะเอาไว้ประมาณนี้ ให้ตัวเส้นกรอบนี้เนี่ยมันอยู่ประมาณกึ่งกลางของข้อความเราแล้วกันนะ แล้วก็ไอตัวข้อความหลักเนี่ยไอตัว layer ข้อความหลักชื่อผมเนี่ยผมจะเอาขึ้นบนนิดนึงแล้วกันอ่าให้มันดูเหมือนมีพื้นที่ให้ตัวข้อความย่อยของเราด้วย แล้วก็ซูมออกอย่างนี้ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆเลือกทั้งหมดทุก layer ที่เป็น layer เกี่ยวกับ Logo ของเรานะ ก็คือ layer นี้ใช่ไหมเราเลือกไปแล้ว layer ล่างเรากด Shift ค้างแล้วเราก็กดที่ตัว layer บนสุด มันก็จะเป็นการเลือก layer ทั้งหมดอย่างนี้นะ พอเลือกทั้งหมดอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆกด Ctrl G นะ Ctrl G เพื่อเราจะทำการจับกลุ่มให้มันอะ Ctrl G นะอ่าแล้วก็คือสร้างกลุ่มให้มันใช่ไหมพอสร้างกลุ่มให้มันเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับทำการกด Ctrl T ขึ้นมานะ Ctrl T เพื่อทำการเลือกอย่างนี้นะ แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกคำว่า Skew คำนี้นะ S K E W นะ แล้วก็ให้เพื่อนๆทำการดึงขึ้นไป ดึงจากทางด้านขวามือนะ มันจะดึงถ้าเกิดดึงด้านซ้ายมันก็จะขึ้นทางด้านซ้าย ดึงด้านขวา มันก็จะขึ้นด้านขวา แต่ส่วนใหญ่เราจะดึงด้านขวามากกว่านะ ก็ให้เพื่อนๆกด Skew เสร็จนะ ให้เพื่อนๆดึงขึ้นไปเลย จะดึงที่จุดก็ได้ หรือจะดึงที่ข้างๆตรงนี้ก็ได้นะ เอาที่ให้มันมีลูกศรสีดำๆเล็กๆ ข้างๆลูกศรใหญ่นะ ให้มันมีลูกศรชี้ขึ้นลงอย่างนี้นะ เรากดจิ้มค้างดึงขึ้นไปอย่างนี้ อ่า นี่ครับ อ่า พอดึงขึ้นอย่างที่เราพอใจแล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆกดเครื่องหมายถูกตรงนี้หรือกด enter ก็ได้นะ อ่า แล้วเวลาเราจะลากใช่ไหม เวลาเราจะลากเรากด Ctrl ตอนนี้มันกรุ๊ปอยู่เนี่ย เวลาเราจะลากเนี่ย มันจะ ถ้าเกิดเราไม่กด Ctrl ค้างเนี่ย มันก็จะเป็นการลากแค่ตัวข้างในใช่ไหม แต่เรากดเลือกที่กรุ๊ปใช่ไหม แล้วเราก็กด Ctrl ค้างไว้ด้วย มันก็จะลากทั้งกรุ๊ป เราจะลากให้มันลงมานิดนึง แล้วกดตัว Shift ค้างไว้ด้วยก็ได้ มันก็จะได้ลากแบบตรงๆอย่างนี้ อ่า ผมก็จะไว้ประมาณนี้ กด Ctrl นะครับ เพื่อลากทั้งกรุ๊ป แล้วก็กด Shift ค้าง มันก็จะลากลงมาแบบตรงๆ แล้วก็ผมบอกอีกนิดนึงแล้วกัน อ่ะ ถ้าเกิดเราได้กรุ๊ปอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆคลิกขวานะครับ แล้วก็มาที่ blending option นะ เราอาจจะใส่อะไรกับมันก็ได้นะ จริงๆแล้วเนี่ย เราจะใส่ drop shadow ก็ได้อ่ะ ก็กดที่ drop shadow นะครับ แล้วก็ มาที่ปรับแต่งของเพื่อนๆนะ ตอนนี้ Shadow ผมมันแบบมันเข้มไปใช่ไหม เพื่อนๆก็มาลดที่ opacity สักประมาณนี้ แล้วก็อ่าตรงนี้ก็คือทิศทางของเงาของเราอ่า distance ก็อาจจะระยะห่างของเงานิดนึง แล้วก็ไอ้ space เนี่ยให้เพื่อนๆเลื่อนมาซ้ายสุดก็ได้ แล้วก็ไซส์อย่างนี้ อ่า มันก็จะเป็นเงาแบบเงานิดๆอ่ะหรือในสิ่งที่ผมเคยสอนไปในคลิปเก่าๆนะ Photoshop ผมสอนเรื่องการใส่สีแบบไล่สีในข้อความแล้วนะ เนี่ยครับ เพื่อนๆก็กดที่ gradient overlay เนี่ย แล้วก็จิ้มที่ gradient ตรงนี้ แล้วก็เลือกสีเลยก็ได้ หรือเราจะตั้งสีเองก็ได้นะ ผมเคยสอนไปแล้วนะ เพื่อนๆไปดูคลิปย้อนหลังในส่วนของการไล่สีก็ได้ อ่ะ หรือจะทำตามผมไปเลยก็ได้เนี่ย อ่ะ ก็เนี่ย ก็จิ้มไป พาสเทล เนี่ยครับ สวยงาม เดี๋ยวผมดูสีสวยๆสักอันนึง อืม อันนี้ก็โอเค หรือถ้าเกิดเราจิ้มมาแล้ว แล้วเราอยากได้แบบเฉดสีที่มันอ่อนลงเข้มขึ้นอะไรเงี้ย เพื่อนๆก็จิ้มเข้าไป แล้วก็มาจิ้มตรงนี้ อ่า อ่า โอเค อ่า อ่ะ ผมว่าโอเคแล้ว ประมาณนี้ แค่นี้เพื่อนๆก็ได้ Logo แล้วนะ จริงๆเนี่ย เพื่อนๆก็ไปใครมีชื่อช่องอะไรเนี่ย เพื่อนๆก็ไปพิมพ์แล้วก็ใส่กรอบ แล้วก็ใส่ข้อความแบบให้มันดูมีอะไรขึ้นน่ะ ประมาณนี้อ่ะ เพื่อนๆก็ได้ Logo ของตัวเองแล้วนะ ก็เก็บไว้เป็นไอเดียแล้วกันนะ หรืออาจจะเอาไปต่อยอดของตัวเองก็ได้นะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเปลี่ยนการแจ้งเตือนเป็นทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ